สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูมาฝากค่ะ หลนแหนมนะคะ เรามาดูเครื่องหลนของเราเลยนะคะ ก็จะมีกะทิค่ะ มีหอมแดงนะคะ ตะไคร้ค่ะ กับใบมะกรูดนะคะ พริกสามสีค่ะ แล้วก็แหนมของเรานะคะ แหนมแนะนำให้ใช้แหนมอย่างนี้นะคะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องปนหมูสับนะคะ เพราะว่าในนี้มันก็มีหมูบดอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครชอบหมูบดใส่ร่วมได้ก็ได้นะคะ แล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราใส่กะทิเลยนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยก่อนค่ะ เราใส่แหนมลงไปรวนเลยนะคะ อุ้ย ขยี้ขยี้ให้แตกๆ นะคะ ผัดให้หอมๆ ก่อนค่ะ เติมกะทิที่เหลือเลยนะคะ ก็ใส่หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปก่อนเลยนะคะ จะได้กลิ่นหอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำด้วยนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนนะคะ ว่าแหนมเราเปรี้ยวหรือเปล่า ยังไม่ค่อยเปรี้ยว แล้วก็ใส่น้ำมะขามได้นะคะ เรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผงชูใจจ้ะ ก็ใส่น้ำมะขามนะคะ มาชิมรสชาติหน่อยนะคะ ว่าโอเคยัง โอเคแล้วค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ แล้วที่เหลือเราก็มาใส่พริกสามสีของเราด้วยนะคะ มีลูกโดดนิดหน่อยค่ะ น่าทานไหมคะท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สวยด้วยค่ะ สีสันใช้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เติมกะทิที่เหลือเลยนะคะ เพื่อสีสันสวยงามค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลนแหนมของเรานะคะ หอมมากๆ เลยค่ะ ค่ะ หลนแหนมของเราก็พร้อมรับประทานนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับทานไหมคะ ทานกับผักสดอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ อร่อยเลยค่ะ หอมสมุนไพรนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องครัวบ้านนาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ